เบิ่งคนที่ใดเด้อแย่งเบิ่งเลยบ่
แม่
เอา
ยายดอน
คุณยายดอนมาท่าน นั่นบอกแล้วมากกว่าหมูผมบอกแล้วมากกว่าหมูสิได้รางวัลเห็นบ่นั่นเห็นบ่ยินดีด้วยครับสองแก้วเลยแม่จับต่อแม่จับต่อ มาควันหมูได้รางวัลเห็นบ่ผมบอกแล้วเอากาแฟไปกินอีกบันกาแฟเอาไปกินอีก อาทิตย์หนึงสิต้องดูดอก ผมบอกแล้วมานั่งหน้าเด้อผู้ใดมาก่อนเห็นบ่ได้รางวัลเลยผมบอกแล้ว
ว่าไป400เพื่อกูเทศเด้
เอา คุณยายการ ใส่ล่ะบอกแล้วคนนางหนาทีแล้วมันแม่ซื้อดีเนาะคุณยายการเนาะ
ช่องหน่อย
ตากินสองซ่องอยู่ในเครื่องเรือนพุ่นน่ะ
เอาเงินเผาได้เนาะ
ก็บอกดีเนาะซ่องหน่อยซ่องใหญ่แล้วอ่ะ ไปรุ่นเพิ่นอีกสติ เอา มา เอาให้เลือกว่าให้หยิบแล้วมันสิเอากาแฟหรือเสียวแก้ว เอาแก้วเอาแก้วเอาไปพ่นแก้วกันสองคนเด้อ มาเลยไม่มาแล้วจับให้มุ้ยก่อนจับให้มุ้ยก่อนอย่าเข้าไปจับให้มุ้ยก่อน
โทรหาคนมา